สวัสดีค่ะเด็กๆ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องสุวรรณสามชาดกกันไปแล้ว และด้วยความกตัญญูที่มีต่อพ่อกับแม่ทำให้สุวรรณสามฟื้นคืนชีพกลับมา เด็กๆ ได้กตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่หรือยังคะทำได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการเชื่อฟังคำสั่งสอน และช่วยเหลืองานบ้าน เด็กดีจะต้องรู้จักกตัญญูค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่านี่คือรูปใคร รูปนี้นะคะคือรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ท่านได้เสด็จสวรรคตแล้วนะคะ ในวันที่ 3 ตุลาคม พศ 2559 พระนามเดิมของพระองค์หลังเสด็จสวรรคตคือ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านว่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เด็กๆ คะ ชาวพุทธตัวอย่างหมายถึง ชาวพุทธที่ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ที่ควรยกย่องและนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ ลักษณะชาวพุทธที่ดีนะคะ ท่านได้ทรงศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ท่านมีความกตัญญูรู้คุณและการตอบแทนคุณผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เช่น พ่อแม่ พี่น้อง ครู เป็นต้นนะคะ นอกจากพระองค์จะทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อพสกนิกรชาวไทยได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะคะ ท่านยังทรงเป็นแบบอย่างในด้านความกตัญญูกตเวที กล่าวคือ พระองค์ได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ของพระราชโอรสที่มีความกตัญญูกตเวที ทรงปฏิบัติพระองค์ต่อพระบรมราชชนนีด้วยความรัก ความอ่อนน้อม ความอ่อนโยนค่ะ พสกนิกรชาวไทยนะคะ ได้เรียกพระชนนีของพระองค์ว่าสมเด็จย่า มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ สมเด็จย่าได้เดินทางไปณที่แห่งหนึ่ง มีทหารองครักษ์และพยาบาล ได้ทรงประคองสมเด็จย่า แต่พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสว่า ไม่ต้อง คนนี้เป็นแม่ของเรา เราจะประคองเอง ตอนเล็กๆ แม่ประคองเรา สอนเราเดิน หัดให้เราเดิน เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่แก่แล้ว เราต้องประคองแม่เดิน เพื่อเทิดพระคุณท่าน หรือว่าตอบแทนพระคุณท่านนั่นเองค่ะ ถึงแม้ในวันที่สมเด็จย่าประชวร พระองค์ท่านยังคอยดูแลอย่างสม่ำเสมอ และได้แสดงความกตัญญูต่อพระมารดา คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนช่วยกันพิจารณานะคะว่าเป็นการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหรือไม่ค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพของ ลูกๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านพับผ้าแบ่งเบาภาระไปได้เยอะเลยนะคะ ภาพที่2เป็นภาพของเด็กน้อยคนหนึ่งดูแลปฏิบัติคุณแม่ที่กำลังป่วยอยู่นะคะ คอยเช็ดตัว คอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้คุณแม่ ให้ท่านได้มีความสบายใจสบายตัวค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพทั้งสองนี้เป็นการกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหรือไม่ คำตอบก็คือเป็นการกตัญญูค่ะ ควรนำมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ต่อไปภาพที่3ค่ะ เป็นภาพของนักเรียน นักเรียนช่วยกันทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย ใช่ค่ะ ทำความสะอาดช่วยกันนะคะ เป็นการกตัญญูต่อคุณครูค่ะ ภาพที่4นะคะ เป็นภาพเด็กๆกำลังเรียนหนังสือกันเลยค่ะ ตั้งใจเรียนกันมากเลยนะคะ ทั้งสองภาพนี้เป็นการกตัญญูค่ะ ทั้งกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ และกตัญญูต่อคุณครู ซึ่งมีพระคุณต่อเรานะคะ ภาพที่5นะคะ เป็นภาพของเด็กๆยืนเถียงคุณแม่อยู่ค่ะ ภาพที่6นะคะ เป็นภาพของนักเรียนค่ะ ไม่ยอมทำเวร ไม่ช่วยคุณครูทำความสะอาดห้องนะคะ ถามเด็กๆนะคะว่า2ภาพนี้เป็นการกตัญญูหรือไม่คะ คำตอบคือไม่เป็นการกตัญญูค่ะ สรุปสาระสำคัญในวันนี้นะคะ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการทำความดีหลายประการ เช่น ด้านศาสนา พระองค์เสด็จไปบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาค่ะ ด้านที่2นะคะ ด้านความกตัญญูกตเวที พระองค์ทรงปฏิบัติตามพระโอวาทของพระบรมราชชนนี และทรงดูแลพระบรมราชชนนีอย่างสม่ำเสมอ คำถามชวนคิดในวันนี้นะคะ นักเรียนช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างไรบ้าง ที่แสดงถึงความกตัญญูค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กดีต้องเป็นเด็กที่มีความกตัญญูค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ